สาธุหลวงปู่ มาย้ายให้พ่อให้แม่ส่งไปให้ตอนนี้ให้หลวงปู่ โอ้ย นอสินอ มารับเด้อคุณพ่อคุณแม่ แม่ซื่นพรหมลา พ่อบุญสิงห์พรหมลา สังวานพรหมลา อืม ไอ้ลำไผ่ก็ฝากมานำนี่ล่ะ โอ้ย แม่นหยังเพิ่นจังต้นห่านต้นห่านอยู่ตลอดเลย
สุ่ม
ฮะ
ตรงอันไว้น้ำนี้
เจ้าเจ้าเสียรูปบ่
ทาย
มาข่อยโทรศัพท์เจ้าอยู่ไสตัวนี้ข่อย
เขาบ่ได้เอามาอัน
บ่
เออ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 เขามีอันเขาเนี่ยละกะส่งไปน้ำพี่น้องให้น้ำแน่
ตัวนี้ข่อย
มาย้ายเขาสากละเด้อให้กูให้ย่า
เดี๋ยวอย่ากล้องตัวนี้ข่อยไลฟ์สดอยู่
โอ้บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
บ่แม่นหยังข่อยถ่ายได้อยู่ ข่อยถ่ายรูประหว่างอันนี้ได้อยู่ยังวางไหลได้อยู่
มาย้ายเขาสากนี่ล่ะ
เออ
เห็นบ่นี่กำลังสิย้ายลง
โอเค
เออคุณค่ะ
อืม
ขอยลืม
บ่
เออออกมาขอออกมาเลย
<laughs> ยายข้าวสากพี่น้อง
อันนี้ที่นั่น
ว่าย้ายข้าวสากจ้า
แบบว่าแบบไหน
พูนผู้เฒ่า โอ้ยอันนั้นก็ล้นเพราะอันนี้ อันนี้ก็อันนั้น
ก็อยากรีดหลายต้นอยู่แล้วข่อยจะไปไหนไปบ่อยากไปบ่หยัง
อืม
แม่น้ำคนแล้วก็ไปพอ อันร้านปารีคือกันผมบ่ค่อยไป มา เดี๋ยวข่อยฝากอีหนูไปดอก มันมันเฮ็ดไปกันหลายปีแล้วเดี๋ยวเฮารีดเองมันก็ไปจังไดดอก
ประเทศกันเริ่มมาหลายนะซุ่ม
จ้า
ท่านนี่ลืมเด้อแต่ว่า
จ้าจ้าไม่เป็นไรเมื่อไหร่ว่างหนูก็ได้เลย โคตรยาย <laughs> อันนี้วิดีโอดอกต่อย วิดีโอโอเป็นวิดีโอออกไลฟ์สด ไลฟ์สดอยู่ในอันนั้น
เอาผู้เฒ่าแน่นี่ผู้เฒ่าแน่นี่ไล่เอาผู้เฒ่าแน่
เอ้ย มายายแทนไอ้ลำไผ่ อืม อืมให้ได้อยู่ได้กินให้ได้ฮอดได้ถึง พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายพุ่นละ เทวดารักษา เบิดสู่ ผู้สู่คนหั่นละ มารับเอาไปอยู่ไปกิน ให้ฮอดให้ถึง พี่น้องคุณข้าวสากเห็นบ่ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีสองล้านดวงใจนะคะ ยายสุ่มยายฮะ
ไลฟ์กันนั่นบ่
สองคนนั่นล่ะ <laughs> โดยมันซ้ำเบาเขา เอ้ยพี่น้องมายายข้าวสารน้ำยายสุ่มเด้อจ้ะ อืม อยู่บ้านบ้านยายสุ่มเพิ่นสิ ย่ามไอ้ยายต้นเพนเด้อจ้ะ อืม ยายข้าวสาก ให้ต้นไม้ต้นไหล มื้อเช้าน่ะก็แม่ตักบาตร ช่วงเพลก็จะมีนี่พี่น้องเห็นบ่ สวัสดีนะคะ สวัสดี สองท่านนะคะ โอ้ย สองกระตาของน้องสาวฝากมาอันหนึ่ง ของยายสุ่มกระตาหนึ่ง เอ้ย ให้เพิ่นกินก่อนบัดพี่น้องเฮาจังสิเอาไปใส่ไร่ใส่นาบัดนี้เอาไปในสวนที่เฮาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮาก็สิไปนั่งถ่าให้เพิ่น พ่อ บรรพบุรุษพ่อแม่พี่น้องเฮาที่เพิ่นล่วงลับไปแล้วเนาะจ้ะได้อยู่ได้กิน ค่ะผู้ใดอ๋อนางหนิง โอ้ย มาแต่เดือนมีนานู่นจ้ะ มาตั้งแต่เดือนมีนา ไผเจ็บขาตื่ม
ลมแบบแห้งจัง
ไผ
นั่นเด้นั่นเปียกๆนั่น
ผู้ใดล่ม
เปื่อยอันนั้นก็
โอ้เสาบัวบ่ โอ้ย
เอาไปไปผ่านมาก็มีน่ะ
คนคนก็แฮงเจ็บอยู่แต่เก่าได้นั่น
น้ำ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 เต็มอโหลดเต็มอโหลดน้ำน่ะ
มือในครัวน่ะ หญ้าเฮ้ยจะรู้มันตัดหญ้าเป็นหัวหายแล้ว
คุณพยายข้าวสากสวัสดีจ้าสวัสดีศิลาดวงใจมายายข้าวสากจ้า บุญประเพณีสืบสานกันมาเนาะค่ะของคนอีสานถ้าคนภาคกลางก็จะไม่รู้แต่นี่คนอีสานก็จะรู้ว่ามันคืออะไร ห่อเข่าห่อปลามีทุกอย่าง ที่ทรงให้ ให้พ่อให้แม่เฮากินเนาะจ้ะปู่ย่าตายายมันก็สิห้อยแบบนี้ล่ะจ้ะ ห้อยแล้วบัดนี้กะว่าสักถิ่มสักระยะ เพิ่นก็จะมาเก็บเอาส่วนหนึ่งสมมุติว่าเพิ่นมีนาอยู่เพิ่นมีนามีสวนเพิ่นก็จะไปห้อยใส่หะใส่นาเพิ่นสวนเพิ่นเนาะจ้ะ อันนี้พระธาตุภูมิวัดนะคะ สวัสดีหกล้านดวงใจนะคะยายสุมายายสุมาอีหยังเกาะ มาย้ายข้าวสากค่ะ ฮ้อนฮ้อนพี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนทุกท่านบ่ได้เห็นหน้ากันโดนแล้วเนาะค่ะ ฮ้อนแฮงพี่น้องจ๋า เอ้ยแดดคักแดดแน่ สวัสดีนะคะ ขอบคุณที่แวะมาเยี่ยมชมนะคะยายสุมบ่ได้ขึ้นยายสุมไม่ได้ขึ้นไลฟ์อะไรเลย คลิปก็ไม่ได้ทำแต่วันนี้มันเป็นเป็นประเพณีสำคัญก็อยากให้พี่น้องได้เบิ่งนำเนาะจ้ะ โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน บ่อืดห่อข้าวมีแต่กับข้าวแซ่บๆ โอ้ยฮ้อนฮ้อนมานั่งห่มก่อน ยายสุมฮ้อนแฮง เฮ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีสามล้านดวงใจยายสุมขึ้นบ่โดนดอกจ้ายายสุมเดี๋ยวก็ลงแล้วเนาะค่ะ มาย้ายข้าวสากจ้าช่วงเพล โอ้ยย้ายแล้วก็ โอโซนโอโซนเอเซนอยู่นะจ้ะ อืมสวยไหมล่ะเห็นไหม ห่อข้าวสากจ้ะมากะสิจัดการก่อนแล้วเนาะจ้ะ สามล้านดวงใจขอบคุณนะคะ คือสิบ่ลืมกันเนาะจ้า ยายสุมสวัสดีแปดล้านดวงใจค่ะยายสุมมาย้ายข้าวสากจ้ะนุ่น ย้ายแล้วล่ะจ้ะนั่งทา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่รู้ใครเนาะอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกสวัสดีค่ะ ยินดี ยินดีทักทายทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะที่บ่ลืมกันเนาะค่ะสิบเอ็ดล้านดวงใจมาค่ะ สวัสดีค่ะ มาดูประเพณีของคนอีสานของบ้านเฮาเนาะจ้ะมาย้ายข้าวสากไม่รู้ที่อื่นเขาสิย้ายกันจักโมงเนาะค่ะ แต่บ้านยายสุมนี่สิย้ายช่วงเขาเพลค่ะ ช่วงเพลช่วงเช้าก็จะเป็นทำบุญตักบาตร พอช่วงอาหารเพลก็จะทำบุญย้ายข้าวสากคุณห่อข้าวสาก หลากสากหลีกสิ่งในต้นไม้อยู่นั่นพี่น้อง ทำทุกอย่างผลไม้ อาหาร แล้วแต่สิหาใส่ได้เนาะยายสุมบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งว่ามีหยังแหน่ตอนห่อเนาะจ้ะ ยายสุมก็ฟ้าวเฮ็ดย้านบ่ทันเนาะจ้ะ มื้อเช้านี่ห่อว่ามีหยังแหน่ผลหมากรากไม้ มีปลา มีเนื้อ มีหมูที่ห่อใส่ ป้าทำอะไรอยู่เหรอคะ หนูไม่เห็นหน้าเลย ป้ามาอยู่ <laughs> ป้ามาอยู่บ้านนอกมา มาไอเนี่ย มาย้ายข้าวสากไหมคะ โอ้ย ไม่ได้อยู่บางพีแล้วนะคะนั่นเห็นไหมพอพอพอเสร็จแล้วได้ ทีนี้เขาก็จะเก็บเอาเนาะค่ะ เอาบางส่วนที่จะเอาไปใส่ไฮ่ใส่นาใส่สวน ให้มันเจริญงอกงามด้วยความเชื่อของคนโบราณสืบสานประเพณีวัฒนธรรมของบ้านนี้เนาะ เนี่ยเขาจะเก็บ เขาก็จะเก็บ โอ้ เอากะ เอาของคนอื่น เอาไปหลายไปแล้วสามารถเห็นหน้าแมนบอสวัสดีเจร้านน้องใจขอบคุณหนึ่งแล้วค่ะ ไก่น้อยสวัสดีค่ะกนขอบคุณนะคะ คนเก็บข้าวสากย่าแล้วก็สิเก็บเอาไปใส่ไห้ใส่หน้า เห็นหน้าหนึ่งก็เอาอันหนึ่งหมดลัก อ๋อ เอาไป อ๋อไปใส่ถาดแม่น้ำ พี่น้องก็สิไปใส่ถาดแม่น้ำ เอาของคนอื่นเนาะจ้ะนั่นคือความเชื่อและประเพณี นู่นนะเพิ่นก็สิเก็บเอาเนาะค่ะเนี่ย ก็สิเก็บเอา ไปใส่ให้ใส่หน้าเพิ่นเนาะจ้ะด้วยความเชื่อเอาไปใส่แล้วมันสิสิงอกงามไหมจ้ะ ยายสุ่มก็สิไปใส่ถาดแม่แน่ก็สิไปใส่หน้ายายสุ่มบ่ได้เฮ็ดนาดอกจ้ะไปให้น้องสาวน้องสาวเพิ่นเฮ็ดนา ยายสุ่มไม่ได้ทำนานะคะ หน้าเจ้าของยายสุ่มไก่คนอื่นเฮ็ดเบิดเลยจ้ะ หน้าเจ้าของบ่ได้เฮ็ดโอ้ยไปหาคันห่มก่อนเพิ่นก็สิเก็บเอาแบบนี้ล่ะจ้ะ สวัสดีห้าล้านดวงใจค่ะนี่เพิ่นก็จะเก็บเอาแบบนี้เพราะเพิ่นย้ายไปแล้ว หนูขอให้เห็นหน้า หน้าบ้านชัดๆหน่อยได้ไหมคะป้า กับกล้องเป็นหรือเปล่าเป็นค่ะหนูจะดูหน้าป้าเหรอนี่ไงหน้าป้าเนี่ย สวัสดีค่ะ กลับเป็นค่ะนี่เข้าเก็บเอ้า จะดูหน้าป้าไหมป้ามาอยู่บ้านนอกแล้วหน้าก็จะแหล่ๆดำๆ
อันนี้
อืม
เก็บไปใส่นา
เก็บเก็บไปใส่นา ค่ะเพิ่นเฮ็ดนาเท่าใดเพิ่นก็สิเฮ็ดเพิ่นก็สิเอาไปเท่านั้นเนาะค่ะ ยายสุ่มสิไปคันห่มก่อน คันห่มเจ้าของเขาเข้าบ้านกันละค่ะเก็บกันละค่ะ
มีความบ่ฝักใฝ่ต่อคุณงามความดี เฒ่าเฒ่าโซโซบางเทื่อก็ย่างหาเลาะเว้าพื้นคน อันนี้
นี่ค่ะ เพิ่นแล้วเราพาเพิ่นก็ฉันข้าวแล้วเนาะค่ะ
ทางทางว่าหาศีลหาธรรม
ยายสุ่มก็สิได้ลาจอเนาะค่ะ ไลฟ์หน้าเจอกันใหม่นะคะสิบนาทีแล้วค่ะ
บ่มีผู้เว้าพื้นก็เว้าพื้นผัวเจ้าของ
ยายสุ่มจะขอตัวลงไลฟ์นะคะ
เว้าพื้น
เพื่อนๆจ๋าคนแก่เขาก็จะ
ลูกเจ้าของลูกไผ่ลูกเขยไปโอ้ย
กินข้าวกินปลากันเนาะจ้ะ
อันนี้
กินข้าวกินปลากัน
เสียเวลา เด้อ
ไปแล้วค่ะ
หันหน้าเข้าหาบุญหากุศล
ไม่เป็นไรค่ะ อย่างน้อย
คันเว้านี่มันมีแนวเว้าหลายหมดมื้อยังค่ำก็บ่แล้วดอกมันเป็นตารู้ตน
นะ แต่แกสวย <laughs> ทูจ้า
แต่ผู้ลางคนก็หันพัฒนา
ทูจ้าค่ะนิคมนิคมสวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอกันตั้งนานเนาะนิคมเนาะ
เพิ่นว่าเจ้าของเฒ่าเจ้าของเจ็บ
พี่สุ่มไม่ได้ไลฟ์เลย
อายุก็หลายขึ้น
ไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้ทำคลิปแล้วไม่ได้ทำอะไรเลยจนเขา
หันหน้าเข้าหาบุญหากุศล
จนต้องเขาตัดตอนพี่แล้วนิคมสวัสดีทูจ้าพี่สุ่มคังไก
ซอยบ้านซอยเมืองเสียสละ
ทูจ้าค่ะ พี่มาย่ายข้าวสากประเพณีไม่รู้คนโคราชเคยรู้จักไหม
บ่มีอะไรหลายดอก เป็นแบบเป็นอย่างที่ดีให้กับลูกหลานครอบครัว
ทำบุญข้าวสากค่ะ
ใช้ชีวิตอย่างมีสติ
คนโคราชรู้จักไหม
ใช้ชีวิตอย่างมีศีลมีธรรม
ไลฟ์สดใน YouTube ค่ะ
แม่น
สวัสดีค่ะ
เว้าความเก่าๆหลายเขามาก็ขี้คร้านเว้าเพิ่น
ค่ะค่ะ ค่ะ
เด็กน้อยผู้นั้นมันว่าไปเก่าๆเด้
อ่า ค่ะ
นี่วัยรุ่นบักรุ่นสาวหน่อยๆบ่ได้ทุกคน
กำลังจะพาเข้าบ้านค่ะ เดี๋ยวสิพาไปกรวดน้ำกันเนาะจ้ะ
ถือกันกาคนวัยรุ่นเนาะเข้ามาวัดมาว่ากันโดยเฉพาะผู้ชาย
มากรวดน้ำมาทำบุญข้าวสากเนาะจ้ะค่ะ ย้ายข้าวสากตอน
มันต้องเป็นแม่น
ตอนสิบเอ็ดโมงเข้าเพลพระฉันเพลเสร็จแล้วก็ย้ายเนาะจ้ะ
แม่เด้อแม่อยู่ อืม
ผม
หลายเลย
คนลาวแม่พี่
อันนั้น คนอินเดีย
ลาวก็สิคือกันกับ ลาวก็สิคือกันไทยตัวเนาะ
นี่ ลาวเลย
ลาวอีสาน
คนเก็บเมื่อตอนนี้
หรือลาวประเทศฝั่งเพื่อนบ้าน ก็ประเพณีเดียวกันอยู่เด้นิคม
แบบนี้ก็ไปทำงานบ่บ่ว่าจังได
สวัสดีทักทายฮาลานงจากไก่ผมคนลาวแม่ครับหืม
ที่ตอน
มาสิพากวดน้ำ
ตอน พ่อแม่ รอคอยเด้
สิพากวดน้ำ
เพราะว่าหยังเด้
ฝากแม่ธรณีไปให้ผู้ล่วงลับไปเนาะจ้ะ
เป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยายเป็นทวดย่าทวด
<laughs> เดี๋ยว ขอยายสุ่มกวดน้ำกันเนาะจ้ะ
มีภรรยา
สาธุแม่ธรณี ฝากไปให้ แม่สุนพรหมลาพ่อบุญสิงห์พรหมลาสังวานพรหมลาด้วยนะคะ ฝากแม่ธรณี
อยู่ที่
ไปส่งไปหอดไปถึงในเด้อจ้ะให้พ่อให้แม่
คุณพ่อ
บรรพบุรุษปู่ย่าตายาย
หมอ
ทุกคนทุกท่านที่ได้เอ่ยนามมากินข้าวห่อข้าวมาส่งเนาะค่ะ
ตัว
ขอบคุณค่ะ
พ่อ
อืม
ผู้สอนโลกใน
โอ้ยหลุดอ่ะขอโทษค่ะ ขอโทษ
กุศลตัวสิกลับไปสู่เทวดากลับไปสู่คน
คำไม่สุภาพ ป้าสิพาเขาบ้านมานี่
หรือไปสู่ความเป็นพระ
สิพาเขาบ้าน <laughs> ก้างห่มกัน
ก็กันโต
สิพาเขาบ้าน เขาเขาก็หลายหล่ะยายสุมคนเนี่ยไปห่อใสอยู่
ทำแบบนี้
<laughs> ถือกล่องก็จะประมาณนี้นะคะ เวิบวาบเวิบวาบนิคม สบายดีเนาะ เป็นไงบ้าง พี่สุมาโดนงูกินหางไปแล้วพี่สุไม่ได้ใส่ใจไปอยู่บ้านเขาก็เอาหลานมาให้เลี้ยง นิคมเอ้ย พี่ไม่ได้เห็นอย่างเลย คลิปพี่ก็ไม่ได้ลง คลิปก็ไม่ได้ลงเข้าบ้านแล้วค่ะ อืม เข้าบ้านเข้าบ้านไป ไปหอนเฮียนจังลงไหลเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิพายางออกจาก อันนี้คือยังเขตวัดอยู่นะคะ อันนี้ออกเดินก้าวออกจากเขตวัดแล้วค่ะ นู่น ฮะ สิไปเก็บเห็ดมันบ่นี่ โอ้ยอยากไปจนว่ามันยังห่อน ไอ้แหวงก็ได้ไอ้ไอ้พ่อไอ้แก้วก็ได้มาเต็มตา
จักหน่อยฝนก็ตกลง
โอ้จะไปกับไผนั่น
นั่งหลังบ้านแล้วมันมันสิอยู่บ่
โอ้ มื้ออื่นเช้าจังสิไปว่าสั่นไหนเก็บเห็ดนั่น จ้าจ้า สวยๆเด้บนเช้าแต่เช้าใด ไอ้หลักมันส่งหลานไปโรงเรียนพุ่นจังสิได้ไป ไป เข้าบ้านยายสุมละ โอ้ยฮ้อน กลางห่มได้พี่น้องฮ้อน หมอเป็นหยังไก่สิฮ้อนละเอื้อยขอบคุณหลายๆมาแต่ยายเขาสาก ว่าได้ใส่ขากล่อง ถึงบ้านแล้วค่ะ ถึงบ้านแล้วค่ะ ถึงบ้านแล้ว อ่อนแห้ง หุ่นบ้านยาย บ้านยายสุ่ม ถึงแล้วค่ะ อืม ถึงบ้านแล้วค่ะ นี่ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ถึงบ้านแล้วค่ะ โอ๊ย อิหยัง?